โย สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวฮิปเตอร์ หนูชื่อลินลาดิฉายาว่านมริเวอร์อะ โย โย วันนั้นหนูถอดโชว์แล้วก็นั่งทางขาที่ทำอย่างนั้นเพราะว่าลิเวอร์พูลเขาแพ้หมา ผีเน่า หนูเป็นผู้หญิงตัวเล็กแต่ความเผ็ดเท่าพริกสิบเม็ดพี่อย่ามาหื่นใกล้ๆถ้าพี่ไม่อยากโดนเย หนูอยากเป็นฮิปเตอร์ที่ไปแข่งใน Rap It Now เป็นแรปภาษาอีสานเพราะว่าหนูเป็นสาวลาวอ่ะ ให้แรปน้ำแน่อาย โย โย หนูเป็นสาวสุรินทร์ที่ไม่เคยลืมถิ่น วันนั้นหนูพูดเขมรเขาหาว่าแรปเตอร์พัดถิ่นอะ เนียงโกนขแมจ้า โย โย อย่าบอกว่ารับ เอฟ ซี ทุกคนที่กดติดตามถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปกราบซบอกให้งามงาม ขอบคุณนะคะ วันนี้หนูลิลานมริเวอร์ต้องขอลา แต่ถ้าใครอยากแรปไฟหนูพร้อมเสมอก็ขอให้ว่ามา โย โย <laughs>